เปิดสงครามเดือดกับเกม Last Odyssey และเกมนี้ครับสามารถเล่นได้แล้วในเวอร์ชัน OBT 2.0 เล่นได้ตั้งแต่ iOS และ Android นะครับสำหรับใครที่อยากเล่นนะครับ สามารถดาวน์โหลดไปเล่นกันได้เลย ซึ่งตัวเกมครับก็จะเป็นเกมแนว NFT คริปโตเราสามารถทำการซื้อนะครับฮีโร่ที่เป็น NFT เนี่ยไปเล่นได้เหมือนกันครับ ตอนนี้เนี่ยเขาก็มีกิจกรรมแล้วก็มีอีเวนต์ให้เราเนี่ยสามารถเข้าไปเล่นได้ ตอนนี้จะเป็นเวอร์ชัน test นะ ซึ่งตัวเกมนะครับก็จะมีเหล่าฮีโร่ต่างๆนะครับ เราก็เข้าไปเล่นได้เลย ตัวเกมครับจะเป็นแนวแบบ MMO Strategy นะครับ วางแผนต่อสู้ แล้วก็สร้างเนี่ยครับสร้างเมืองที่แข็งแกร่งครับ ซึ่งฮีโร่แต่ละตัวเนี่ยก็ต้องบอกเลยครับว่าเท่มากๆเลย เราสามารถทำการนี้ครับ buy ฮีโร่นะ แต่ว่าตอนนี้เนี่ย ฮีโร่เนี่ยมันจะต้องซื้อในตลาดนะครับ มันต้องซื้อใน Ronin Market ครับ ซึ่งตัว Ronin Market ที่เราเนี่ยจะทำการซื้อครับนี่ครับ มันก็จะใช้ตัวเหรียญโรนินครับ เราจะต้องโหลดกระเป๋ามาสำหรับใครที่มีอยู่แล้วเนี่ยก็สามารถที่จะใช้กระเป๋าโรนินเล่นได้เลยนะ สำหรับกิจกรรมนะครับ เดี๋ยวแอดจะแปะลิงก์เอาไว้ให้เนี่ย เราก็สามารถเข้ามาเพื่อทำลุ้นคะแนนต่างๆ แล้วก็จะมีกล่องนะครับ มีคะแนนนี่ อันนี้ก็จะมีขึ้นมาเรื่อยๆ อันนี้จะได้ 0.8 ต่อชั่วโมงครับ เราสามารถทำการเพิ่มหรืออัพได้โดยการเข้าร่วมต่างๆ อย่างเงี้ย ก็คือเข้า X ไปแล้ว แล้วก็จะมีเข้า Discord มันก็จะช่วยทำให้เราเนี่ยสามารถที่จะสะสมเหรียญนะครับ เพื่อที่จะทำการอัปเกรดนะครับ ตัวบ้านของเราเนี่ยจะได้รับตัวเหรียญมากยิ่งขึ้น เราก็นำมาเปิดกล่องตรงนี้ได้ครับสำหรับใครที่ไม่อยากพลาดนะครับ ก็สามารถเข้ามาเพื่อทำการรับกล่องตรงนี้ได้เลยนะ ส่วนตัวเกมนะครับ ก็เดี๋ยวจะพาไปดูแบบคร่าวๆนะครับ ตัวเกมก็จะเป็นแนวการวางแผนนั่นแหละนะ โอเค อันนี้ก็เข้ามาในส่วนของหน้าฮีโร่อันนี้ก็จะมีให้เลือกเห็นไหมครับ มีเวลาดาวน์โหลด อันนี้มีให้ดูนะครับว่าหน้าตานี้มีการเชื่อมกระเป๋าไปแล้วนะครับ ดูว้าอย่างเท่ครับ นี่มีเลือกครับ มีสะสมเวลานี่ อันนี้ end ไปแล้วหมดไปแล้วนะครับ ก็ไม่ได้ นะ แต่ยังเหลืออันนี้นะ ยังเหลือนี้ก็สามารถเข้ามาได้ครับผมก็มาร่วมกิจกรรมกันได้ครับสำหรับใครที่ไม่อยากพลาดกิจกรรมนะครับ เราสามารถทำการเข้าไปดูข่าวสารต่างๆได้ที่ตัว X แล้วก็ นี่เลยนะครับ Discord หรือ Telegram ก็ได้เหมือนกันครับสำหรับตัวเกมนะครับ เมื่อเราดาวน์โหลดเสร็จแล้วติดตั้งเรียบร้อยเนี่ยก็เข้ามาเล่นกันได้เลยครับ ตัวเกมนะครับก็จะเป็นแนวแบบวางแผนแล้วก็สร้างเมืองพัฒนาเมือง ก็จะมีให้อัปเกรดต่างๆครับ สามารถเคลื่อนย้ายขยาย พื้นที่ของเมืองได้ครับ แล้วก็สร้างพวกสิ่งปลูกสร้างต่างๆครับ เพื่อที่จะทำให้ เรามีนักรบหรือว่าเราขยายในส่วนของกำลังรบของเราเนี่ยให้แข็งแกร่งมากยิ่ง และก็จะมีในส่วนของ quest นะครับที่เราสามารถทำได้ในทุกๆวันนะครับ ในส่วนของ quest เนี่ยเราจะต้องอ่านรายละเอียดก่อนว่ามีอะไรบ้างเพื่อรับของรางวัลต่างๆ นั่นเอง ซึ่งเราก็กดรับเสร็จแล้วก็ไปทำอย่างอื่นต่อ ส่วนกระเป๋าตังค์เนี่ยจะเป็นกระเป๋าที่เชื่อมต่อครับ ที่เราสามารถเล่นแล้วก็สามารถ earn ออกมาได้เป็นรายได้ แล้วก็ดู NFT ต่างๆ ได้ครับ ในส่วนของฮีโร่นะครับก็จะมีหลากหลายนะ ซึ่งอันนี้เนี่ยเราก็สามารถสะสมนะครับเพื่อปลดล็อกฮีโร่ได้นะครับ แล้วก็ในส่วนของตัว World Map เนี่ยเมื่อเราออกไปแล้วนะครับ เราก็สามารถที่จะทำการต่อสู้สะสมทรัพยากรต่างๆ คลิกนะครับ กดคลิกตรงนี้สู้เนี่ยนะครับแป๊บหนึ่งอันนี้คือกลับเข้าไปในเมืองใช่ไหมแล้วเราก็จะคลิกนะครับที่เหมืองเพื่อทำการต่อสู้แล้วก็ไปเอาทรัพยากรจากเหมืองกลับมานะครับ อันนี้เราก็คลิกแล้วก็กดเลือกได้เลยว่าเราต้องการส่งไปเท่าไหร่นะครับ เพื่อต่อสู้นะ พอเราส่งไปแล้วเราก็รอสักครู่นึงซึ่งตัวเกมเนี่ยมันจะมีชิงอันดับ แล้วก็มีเรื่องของการยึดดินแดนต่างๆ ด้วยนะ เนี่ยอย่างฝั่งตรงข้ามเนี่ยถ้าเขาส่งมาแล้วก็จะมาบุกเมืองของเราเนี่ยเราก็ต้องสร้างป้อมปราการที่แข็งแกร่งครับ ก็คือสะสมพวกนักรบ ให้แบบมีคนเยอะๆนะครับ แล้วก็ damage สูงๆเนี่ยเราก็จะสามารถที่จะต่อสู้ได้ดีครับ เมื่อเราต่อสู้ได้นะครับ ป้องกันได้เนี่ยเราก็จะสามารถบุกหาคนอื่นได้เหมือนกันนะครับผมก็ประมาณนี้ครับสำหรับตัวเกมนี้ใครสนใจก็สามารถคลิกดาวน์โหลดไปเล่นกันได้เลยนะครับ ใต้ description